ดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Tadum Channel นะคะ วันนี้มีวิธีการทำขนมเอแคลร์มาฝากกันนะคะ วิธีการทำง่ายๆนะคะ ขั้นตอนมือใหม่สามารถทำได้ค่ะ แล้วก็ได้ออกมาฟูแล้วก็ยัดไส้ได้เต็มที่แบบนี้เลยค่ะ เริ่มต้นนะคะ มาดูที่ส่วนผสมกันค่ะ เราจะทำตัวไส้คัสตาร์ดครีมกันก่อนนะคะ ก็มีแป้งข้าวโพด เนยสด น้ำ นมข้นจืด น้ำตาลนะคะ โดยสูตรนี้เนี่ย เราจะใส่ทั้งไข่ขาวแล้วก็ไข่แดงนะคะ ไม่ต้องแยกเลยค่ะ รวมถึงตัดรสชาติด้วยเกลือเล็กน้อยค่ะ มาเริ่มทำไส้นะคะ เราจะใช้ไข่ไก่ตีกับผสมกับน้ำตาลนะคะ ตีจนกระทั่ง เอ่อ เป็นเนื้อเดียวกันค่ะ โดยใช้เวลาตีนะคะ ประมาณ สาม นาทีค่ะ ตีไปเรื่อยๆเลยโดยส่วนผสมต่างๆนะคะ จะทิ้งไว้ให้ที่ใต้คลิปค่ะ มีส่วนประกอบเพื่อนๆสามารถดูสูตร แล้วก็นำมาทำตามวิธีในวิดีโอได้เลยค่ะ จากนั้นใส่นมข้นจืดลงไปนะคะ ตามด้วยน้ำเปล่านะคะ จากนั้นก็ใส่เกลือค่ะ ตามด้วยแป้งข้าวโพดนะคะ ตีผสมให้เข้ากันนะคะ จนกระทั่งแป้งข้าวโพดเนี่ยเป็นเนื้อเดียวกับ เอ่อ ตัวของเหลวนะคะ อย่าให้จับเป็นก้อน เพราะเวลาเราขึ้นไปกวนแล้วเนี่ย เขาจะได้ไม่เป็นไตค่ะ จากนั้นก็จะใส่เนยเค็มนะคะ ลงไปค่ะ ถ้าเพื่อนๆมีเนยจืดนะคะ ก็ใช้ได้เหมือนกัน แล้วเราก็ปรับรสชาติความเค็มความหวานตามเราชอบใจเลยค่ะโดยในส่วนของเนยนะคะ เดี๋ยวเราจะใส่ที่หลัง เพื่อนๆแยกใส่ถ้วยไว้ค่ะ จะใส่ตอนที่ทุกอย่างเนี่ยเริ่มเซตตัวแล้ว หนึ่งส่วน แล้วก็ส่วนที่เหลือนะคะ อีกครึ่งส่วนใส่พร้อมกับ เอ่อ เวลาที่เราทำปัจจุบันเลยค่ะ จากนั้นเราก็กรองตัวส่วนผสมทั้งหมดนะคะ ลงไป เพื่อไม่ให้ เพื่อให้ตัว เอ่อ คัสตาร์ดครีมของเราเนี่ยมีเนื้อเนียนค่ะ แล้วก็นำขึ้นกวนที่ไฟอ่อนนะคะ ในการกวนเนี่ยจะต้องคนเรื่อยๆค่ะ และในการกวนนะคะ พยายามกวนไปในทิศทางเดียวค่ะ เพื่อให้ตัวเนื้อครีมของเราเนี่ยมีความเนียนค่ะทำการกวนนะคะ ไปเรื่อยๆค่ะ ด้วยไฟอ่อน ตัวครีมเขาจะมีความข้นขึ้นเรื่อยๆ ข้นขึ้นเรื่อยๆ ถ้าเกิดเขาเริ่มข้นนะคะ จากนั้นเราจะต้องกวนด้วยความต่อเนื่องค่ะ นี่นะคะ พอใช้ระยะเวลาหนึ่งก็จะเห็นว่าตัวครีมเขาก็มีความข้นขึ้นค่ะ แรกๆอาจจะคนพักคนพักได้นะคะ แต่พอเขาเริ่มข้นแล้วเนี่ย จะต้องกวนต่อเนื่องเพื่อไม่ให้เขามีลักษณะเป็นก้อนเป็นไตค่ะ นี่นะคะ จากเปลี่ยน เอ่อ เป็นทัพพีนะคะ เราก็เปลี่ยนมาเป็นตัวตะกร้อ จะได้ทำให้มีความเป็นเนื้อเนียนมากขึ้นค่ะ นี่เลยเขาเริ่มจะข้นแล้ว พอได้ลักษณะนี้นะคะ เราก็จะเติมเนยก้อนที่เราแยกไว้ครึ่งหนึ่งเนี่ยใส่ลงไปแล้วก็ทำการผสมค่ะ เติมเนยลงไปแล้วนะคะ ก็ทำการปิดแก๊ส แล้วก็คนผสมให้เข้ากัน หลังจากที่เราใส่เนยไปแล้วเนี่ย ตัวคัสตาร์ดตัวครีมเนี่ย เขาก็จะมีความใส มีความเนียนขึ้นค่ะ ต่อมาเรามาทำในส่วนของตัวแป้งนะคะ ตัวแป้งส่วนผสมน้อยมาก ก็จะมีแป้งเค้ก ไข่ไก่ ผงฟู น้ำตาลทราย น้ำเปล่านะคะ โดยเริ่มต้นเราจะร่อนแป้งเค้กกับตัวผงฟูให้เข้าด้วยกันค่ะ พอร่อนแป้งเรียบร้อยนะคะ ก็จะเติมในส่วนของน้ำตาลทรายค่ะ แล้วพักในส่วนของแป้งไว้ก่อนนะคะ เราก็มาเตรียมในส่วนของของเหลวค่ะ ในส่วนของของเหลวเราก็จะมีเนยสดนะคะ ก็ใช้เป็นเนยเค็มเหมือนเดิม แล้วก็เอ่อมีน้ำเปล่า ก็จะใส่ส่วนผสมของน้ำเปล่ากับเนยนะคะ ลงไปค่ะ จากนั้นเดี๋ยวจะนำขึ้นเตาค่ะ ตั้งไฟปานกลางนะคะ เพื่อให้เนยละลายค่ะ เราก็ต้มจนกระทั่งเนยละลายนะคะ เราก็จะปรับเป็นไฟอ่อนค่ะ นั้นก็ใส่ตัวแป้งที่เราร่อนไว้นะคะ ลงไปกวนผสมให้เข้ากันค่ะ โดยขั้นตอนนี้ให้ใช้ไฟอ่อนนะคะ ในการกวนค่ะ ตัวแป้งเข้ากับตัวน้ำแล้วก็ตัวเนยเรียบร้อยแล้วค่ะ เราจะนำส่วนผสมของแป้งมาตีจนกระทั่งเขาเริ่มอุ่น ค่อนข้างไปทางเย็นค่ะ นี่ตีไปเรื่อยๆ พอเขาเริ่มอุ่นๆเย็นๆแล้วเนี่ย เราก็ทำการใส่ไข่ไก่ที่เราตีผสมให้เข้ากันเนี่ย ทยอยใส่ลงไปตีนะคะ ใส่ไปเรื่อยๆจนกระทั่งตัวไข่หมดนะคะ แล้วเราก็จะเห็นว่าตัวแป้งเนี่ยเขาเป็นเนื้อเนียนเดียวกันค่ะ เขาก็จะได้แป้งเอแคลร์ประมาณนี้เลยค่ะ มีความเหนียวๆหน่อย จากนั้นก็นำมาใส่ถุงหยอดนะคะ เดี๋ยวเราจะมาบีบกันค่ะ ซึ่งในการบีบนะคะ เพื่อนๆสามารถ กะปริมาณหรือว่าขนาดตามที่เราต้องการได้เลยค่ะ ถ้าลูกประมาณนี้นะคะ บีบประมาณเนี้ย ลูกจะค่อนข้างพองใหญ่ออกมานะคะ เดี๋ยวดูภาพหลังเสร็จค่ะ ถ้าเพื่อนๆอยากให้ลูกเล็กกว่านี้ก็บีบ เล็กๆกว่านี้นะคะ พอเราบีบเสร็จแล้วนะคะ จะเห็นว่าตรงปลายเนี่ยเขาจะมีเป็นปลายแหลม เพราะว่าเป็นผลจากการบีบ จากนั้นให้เอานิ้วนะคะ แตะน้ำแล้วก็แปะไปที่ด้านบน เพราะว่าถ้าเขายังคงความแหลมอยู่แล้วเนี่ย เวลานำไปอบ ตรงปลายเขาจะไหม้ค่ะ เราก็กดให้เขาทู่ลงมาแบบนี้เลยนะคะ จากนั้นนำเข้าอบค่ะ จากนั้นนำเข้าอบที่ สองร้อย องศาเซลเซียส เป็นเวลา สิบ นาทีค่ะ จะเห็นว่าเวลาอบนะคะ เขาก็จะขยายตัวแล้วก็พองขึ้นมา เพราะฉะนั้นเวลาในการหยอดนะคะ ก็เว้นระยะพอประมาณเห็นไหมคะ เขาก็จะใหญ่ขึ้นเรื่อยๆลักษณะนี้ค่ะ แล้วก็จะพองขึ้นขยายออกด้านข้างแล้วก็ด้านบนค่ะ นี่เลยลักษณะนี้ เวลาบีบก็จัดวางให้เขาห่างกันนิดหน่อยนะคะ พอสีของตัวเอแคร์เนี่ยออกมาเหลืองแบบนี้ ตรงกลางเขาจะเป็นรูโบเลยนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะบีบไส้ลงไปค่ะ มาดูแป้งหลังอบกันแล้วนะคะ นี่พอเราบีบออกมาเขาจะเป็นรูกลวงสวยงาม แล้วก็แป้งมีความนุ่มมากๆค่ะ นี่เลย แล้วก็มีความบางด้วย นั้นจะทำการบีบนะคะ ก็ใช้ มีดหรืออะไรกรีดเพื่อนำร่องให้ยัดตัวหัวบีบของไส้ค่ะ กดลงไปจนกระทั่งตัวไส้เต็ม เต็มตัวเอแคร์เลยค่ะ โดยไส้ขนมนะคะ ถ้าทิ้งไว้นานเขาก็จะมีความข้นอยู่ข้างนอกค่ะ ถ้ากระบีบเลยก็จะมีความเหลวแล้วก็บีบได้ง่ายกว่านี้นะคะ ก็ทำการบีบไปเรื่อยๆนะคะ จนกระทั่งเสร็จค่ะ นี่นะคะ เราก็จะได้เอแคร์ไส้ครีมแล้วค่ะ เพื่อนๆสามารถเปลี่ยนจากไส้เป็นครีมใบเตย หรือว่าเป็นคัสตาร์ดใบเตยนะคะ อยู่ที่ความชอบเราเลยค่ะ หรือจะเป็นรสกาแฟ หรือว่ารสช็อกโกแลตได้นะคะ สามารถนำไปประยุกต์ใช้มาดูกันค่ะ หลังจากที่เราบีบไส้ลงไปแล้ว ตัวแป้งมีความนุ่มไส้เต็มนะคะ สูตรนี้รับรองว่าทำขายได้ค่ะ เพื่อนๆลองทำทานดูนะคะ ขอบคุณทุกคนที่รับชมนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้รบกวนกดติดตาม Subscribe กดไลค์ เป็นกำลังใจให้ด้วยค่ะ